นี่ปลาทูเฮาที่ได้มาปลาทูแม่กลอง อันนี้ก็ผัด
ผัดหอย
หอยค่ะ ผัดหอยบิดได้หอยบิดมาที่แรกว่าสิเมียงบ่เมียงค่ะผัดกินเอา อันนี้ก็สิเป็นยำ อันนี้เป็นยำเนาะค่ะ
แซ่บๆครับ
อันนี้ยำ จ้าสวัสดีนะคะ พี่น้อง มากินข้าวแลงค่ะ ไปหาเลาะมาเมิดมือมื้อนี้มากินข้าวกันค่ะ กับข้าวก็มีหลายอย่างเนาะค่ะ นี่ปลาทูเฮาที่ได้มาปลาทูแม่กลอง อันนี้ก็ผัด
ผัดหอย
หอยค่ะ ผัดหอยบิดได้หอยบิดมาที่แรกว่าสิเมียงบ่เมียงค่ะผัดกินเอา อันนี้ก็สิเป็นยำ อันนี้เป็นยำเนาะค่ะ
แซ่บๆครับ
อันนี้ยำ ยำหอย
ยำหอยครับนี่
บิด
ยำหอยให้พี่น้องเบิ่งเอานี่ใกล้ๆครับนี่
น้ำเฮียเด้
สุดยอด มาบัดทีนี้
กับผักค่ะ ที่แรกว่าสิเมียงบ่ได้เมียงเนาะค่ะเนาะ
มาเด้อบัดนี้เด้อ
หิวข้าว
แซ่บๆกันครับ เอาจัดไป
กินแล้วเนาะค่ะเนาะ
จัดเลยครับ
ซิมยำก่อน ยำแซ่บ
ยำหอย มานะพี่น้องเด้อกินน้ำกันครับ
ยำแล้วแซ่บ กับแกล้ม
ชิมก่อน พริก โอ้
ผัดค่ะผัดหอย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้หอยเนี่ยเอามาย่ำแซ่บด้วยนี่ สุดยอดเลย
ผักแกล้ม
มันก็เคยย่ำกิน แซ่บอยู่ แล้วก็ทำไม่เจ้า หนึ่งเนาะ
ห่อมีแต่หนึ่ง ปลาทูกินปลาทู
อันนี้ปลาทู หนังว่าข้อหาครับ
ที่แม่กอง
ปลาทูแม่กอง
ทูที่ซื้อมานะคะ
ปลาทูที่ขึ้นชื่อที่สุดของประเทศเลยหนังงอคอหัก ปลาทูแม่กอง
กินข้าวก่อนเลยล่ะ <coughs> หิว ผู้จวดก็จวดไป
หรรษาหิวข้าวครับ หาเลาะเหมือนมือ โอ้มันจะแน่แซ่บๆเด้อมื้อนี้
ผัดบางอย่างเผ็ดเลย พริกแดงจึงครึ่ง
ยำแซ่บปะ
เอายำไปทางพุ่นติล่ะ
เขาก็เคยยำเลยนี่
แก้ม
มาให้หรอก
เกลือเหี่ยว <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
แซ่บเลย
แซ่บ
ยำแซ่บ
ยำเหมาะสำหรับกับแกล้ม
ปลาทูใหม่ๆเนี่ย
หนึ่งมาห่อนๆเลย
มันเพิ่มมาหนึ่ง
เพิ่นนึ่งใหม่ๆเลยเพิ่นบอกว่ามาเลือกเอาเพิ่นว่า เลยว่าบ่เลือกดอกให้เพิ่นเลือกให้เลย
หนึ่งค่าร้านเลยมันบ่
แม่นเพิ่นนึ่งอยู่ข้างหลัง
หนึ่งอยู่หลังร้านเลย
เพิ่นบอกว่าเขาไปเลือกเอาว่าซั่น เคยเลือกเทื่อนึงแล้วเราเอามาเราเก็บไว้บ่ได้ต้องให้เพิ่นนึ่งแล้วให้เพิ่นพักไว้สักหน่อย เราเอามาเราเก็บไว้ได้ เพิ่นบ่มีสารเด้อนึ่งใหม่ๆบ่มีสารกันบูด จัด ผัดกระแซ่บ
เมนูหอยคือเก่าเหรอพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยำหอย อันนี้ก็ผัดหอย
ปลาทูทอด
แซ่บยำหอย กับแจ่ม ว่าเขาไม่เคยยำ มันจะหนึ่ง
เอามาทอดมีแต่หนึ่งห่อเมียงหนึ่งจ้ำ
หนึ่งเดียว แซ่บอยู่เขาได้การอยู่ มันต้องกินคู่กับ น้ำซ่า นี่แซ่บเข้ากันจวดจ้าด มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บๆนำกันค่ะ
แซ่บอีกแล้วมื้อนี้แซ่บอีกแล้ว
ต้นหอมฉุน
โอ้ถ้าบ่แซ่บนี่จักสิว่าจั่งใดแล้วนี่ไปโรงพยาบาลแล้ว
กับแกล้มอย่างดี
ถ้าบ่แซ่บนี่ก็ไปโรงพยาบาลแล้ว เผ็ด พริกหน่วยบัดนี้ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์นะครับเด้อเป็นกำลังใจกัน ทำคลิปดีๆมาให้สู่พี่สู่น้องเบิ่ง เป็นกำลังใจกันครับ
ปลาทูก็แซ่บคลุกเคล้า
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับมื้อนี้พาหรรษาเลาะ หาถ่ายคลิป
เลาะหลายจนหิวจัด
หม้องใดงามไปหาให้มาให้พี่น้องเบิ่ง มีอีกหลายคลิปอยู่ครับบ่ทันได้ลง ก็ติดตามชมกันนะครับเนาะ ว่าสิมีคลิปหยังลงแหน่
ไข่ปลาทู
หายากเด้อไข่ปลาทู ที่จริงเขาสิเอาไข่ออก เอาไข่เอาไส้ออกไว้ถ้าขายต่างหาก
ไข่ปลาทู
พวกขี้พวกหยังมันเพิ่นเอาออก
กินข้าวคลุกปลาทู คิดพ้อแต่เด็กน้อยเนาะ
โอ้ยเด็กน้อย
ขยำขยำ
สมัยเด็กน้อยนี่บ่กินปลาบ่มัก
มัก <coughs> ข้อยมักกินข้าวคลุกปลาทู
มากินวางใหญ่ขึ้นมาเนี่ยล่ะปลามักปลา พ่อแม่หาปลาให้กินแต่กี้เว้ยบ่กินฮอดข้าวพู้นแหล้ว บ่อยากปลาเนาะ สมัยซุมื้อนี้
โอ้แซ่บเด้
กินปลาแล้วแซ่บโลด มันเฒ่าแล้วบ่ ได้กินปลาแซ่บ
ผัดหอยก็แซ่บ แซ่บญ้อนหิวแซ่บญ้อนมันแซ่บบ่นี่ <laughs>
บ่แก้ไขบ่
มันสิไข่ตืม
แก้ไขแก้หวัด
มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อปลาทู
ยำยำ
บีใส่ข้าว
สุดยอดเลย
สองคนคือเก่า
ยำ ขอโทษขออภัย <laughs>
สองคนคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมความแซ่บ
แซ่บซุมื้อ พี่น้องเอ๋ย นี่ครับยำยำหอย ยำใส่ตะไคร้ใส่
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ใส่มะนาวเปรี้ยวๆ
ใส่บักพริก
หั่นพริกหน่วยลง ซอยๆตะไคร้ใส่น้ำ แกะเบิดเลยบ่
มาแล้ว
เลยทำนี่เนาะ5 โล ป๊าด
5 โลได้2 จาน
อันนี้หอย5 โลแล้วครับเนี่ย ได้สองจานทำนี่แหละ
หอยบิด เลยเอามาลองผัดเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ก็แซ่บอยู่ เอามาผัดมายำลองเบิ่งเพราะว่าบ่เคยกินเคยกินแต่นึ่งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเลย
สบายขอว่ายำแซ่บใส่ตะไคร้ มันจะหอมตะไคร้ มันสิคล้ายๆครับเขายำปลาทูยำไอ้หอยแมงภู่
ยำหอยแครง
อยู่น้ำตลาดอ่ะ
คือไก่เลยก็ยำหอยแครง
คือกันเลย
แต่ว่าอันนี้บ่ตำพริก <coughs> ซอยลงใส่เอาเลย ปลาทูก็แซ่บผัดหอยหันแซ่บผัดหอยกินกับข้าวเข้ากันคักเลย
ปลาทูอะตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้องนี่ สี่เข่งร้อย
สี่เข่งร้อย ตัวน้อยๆก็มี
ถือครับถืออยู่นี่
อิหยังก็ เข่งละ5 บาท <laughs> มาให้แมว
10 เข่งร้อยก็มี
10 เข่ง50
ตัวใหญ่อยู่ถือว่าพอกิน
บ่อิ่มค่ะ <laughs> บ่อิ่มค่ะเติมข้าวกัน
ต่อให้ก่อนเลย
แซ่บค่ะ หิวจัดหิวอีหลีมื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวเบิดมื้อเลย
โอ้ยเผ็ด
กับข้าวหลายต่อให้ก่อนเลยเนาะ แซ่บ ห่อผัก <coughs>
ซอย เป็นกำลังใจกันนะครับ ซอยแชร์ซอยไลค์ซอยกันเบิ่งครับพี่น้องครับ ห้องส่องไม้เขาก็ต้องธรรมดา
เฮาคนบ่ดังแล้ว
บ่ได้ดังคือลุงพลเนาะ
เฮาคนบ่ดังเฮาค่อยๆเฮ็ดไป ใจรักค่ะ เฮ็ดแน่ท้อแน่กับใจรักเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะถ่ายไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆครับ
ผ่านมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะค่ะ มีเวลาก็ได้ถ่ายบ่มีเวลาก็บ่ได้ถ่าย ต้องเฮ็ดงานไปนำ
บ่มีเวลาก็เอารูปเก่าๆมาใส่พี่น้องเบิ่งนะครับ
ฝากนำเลยเด้อค่ะฝากพี่ฝากน้องให้นำเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กัน
โอ้แซ่บเลยครับเด้อมื้อนี้ แซ่บอีหลี ทั้งแซ่บทั้งซีซ่าไล่เผ็ดบักพริกหน่วย
เผ็ด อยากกินเผ็ดๆ
ได้การเลยยำมื้อนี้ แจ๋วเลย พักอยู่ไหมนะ
แจ๋วว่าติ
แจ๋ว ยำแซ่บ เพราะว่าเราบ่เคยยำอยู่ในเที่ย เพิ่งลองครั้งแรก
ที่แรกว่าสิเมียงปลาทูนำเด้แต่เขาซื้อปลาทูมา
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับปลาทู
เข่งละ150 3ตัว ตัวบักอย่างใหญ่เลย ซื้อมาย่านกินบ่เบิด
ของขึ้นชื่อของเพิ่น
อันนี้ก็ซื้อมาแบ่งกันกับหมู่นำ
ปลาทู สมุทรสงครามสมุทรสาครปลาทู แล้วก็เกลือมันมีหน้าเกลืออยู่หั่น
ได้ดอกเกลือมาอยู่ว่าไว้เฮ็ดกับข้าว ดอกเกลือสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บกว่าเกลือธรรมดา มันสิบ่เค็มหลาย มันสิเค็มพอดี ใส่หลายก็สิเค็มหลายคือว่าน่ะ <laughs> ใส่พอดี
บ่ดอกเกลือมันเป็นเกลือมันบ่แกะ เขาบ่ได้ผสมมันแบบว่าไอโอดีนนะมันก็ธรรมชาติ เกลือทะเลน้ำเค็มธรรมชาติ มันก็เลยแซ่บ
จ้าก็อิ่มละ ฝากพี่ฝากน้องนำเลยเด้อค่ะ ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย